สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับนะควันหลงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐ รัฐบาลนะครับรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลสิบคนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ตอบคำถามนะครับนะโรมรังสิมัน พรรคก้าวไกลนะครับนะว่าที่โรมรังสิมันพูดถึงเรื่อง นะ การซื้อขายตำแหน่งของตำรวจนั้น พลเอกประยุทธ์นะสวนทันควันครับบอกว่าอย่าพูดลอยๆนะครับนะหรืออย่าพูดลอยลมนะฮะ มีหลักฐานอะไรเอามาโชว์ใครซื้อขายตำแหน่ง <laughs> นะครับมีใบเสร็จเอามาโชว์เลยผมตีความหมายเองนะ มีหลักฐานการซื้อขายตำแหน่งมีคลิปเสียงมีภาพ มีใบเสร็จมีการโอนเงินเอามาแสดงเลยอย่าพูดลอยลม นะนะนี่คือคำพูดของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์บอกว่านายกแล้วก็บิ๊กป้อมไม่เคย รับผลประโยชน์อะไรพวกนี้เลยนะครับนะพี่น้องประชาชนเชื่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดหรือไม่ครับ <laughs> จุกรู และพี่น้องประชาชนเชื่อรังสิมันต์โรมไหม ที่เอามาแฉเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายตำแหน่งนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเรื่องการ ซื้อขายตำแหน่งตำรวจนะครับ พี่น้องเชื่อใครครับระหว่างคำพูดของรังสิมันต์โรม นะที่มาแฉในสภานะครับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเรื่องการบริหารจัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือจะนะเชื่อนายกพลเอกประยุทธ์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและช่วยกันแชร์ด้วยนะครับจุกรู